A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา test กันนะครับผมมา test การ์ดกันนะมา test การ์ดกันให้เพื่อนๆดูกัน ระหว่างการ์ดนะครับการ์ด2ใบคือการ์ดซูนะอ่านว่าซูนะปะไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะซูนะนะครับผมแล้วก็การ์ดซูนะที่เพิ่ม PATK 8% ครับผมอีกการ์ดหนึ่งก็คือการ์ดมารินสเฟียที่เพิ่ม Final P Damage Bonus 6%นะครับ2ใบนี้ว่าใบไหนอ่ะจะแรงกว่าหรือว่าเทียบเท่ากันนะยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันคลิปนี้นะคลิปนี้มีคำตอบให้เพื่อนๆนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเงินเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน Over Top Up นะครับผมรับเติมเกม ROX ราคาถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผมขอแนะนำร้านนี้เลย Over Top Up ตัวอย่างแพ็กเกจในเกมแพ็กเกจ 3,000 เนี่ยร้าน Over Top Up ก็จะรับเติมเพียงแค่ 2,750 บาทครับผม ใครสนใจเติมเงินเกมเนี่ยคลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปได้เลยนะผมขอบคุณครับเดี๋ยวจะให้ดูของในตัวก่อนนะครับเบื้องต้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะ test กับตัวหุ่นฟางนะครับเพื่อนๆผมจะ test ตัวหุ่นฟางเนาะ เดี๋ยวให้ดูของในตัวเบื้องต้นก่อนนะครับที่ผมจะ test ของผมประมาณนี้เนาะ อันนี้ส่วนธนูเนี่ยเป็นธนูบวก4นะครับผมแล้วก็ออฟแมวตามนี้เลยเนาะใส่เป็นการ์ด2อนุบิสแล้วก็1วูฟนะครับผม นี่ประดับผมเป็นประดับATK นะครับผมแล้วก็ออฟแมวก็222เนาะใส่การ์ดมารินสเฟียเนาะการ์ดที่เราจะ test กันนะครับ อันนี้คือว่างไม่ได้ใส่การ์ดเนาะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นการ์ดซูนะนะครับผมหรือว่า ATK 8% เนาะ ใบนี้เป็นการ์ดโกเลมนะครับ1ใบออฟแมวก็ตามนี้เลย ส่วนชุดก็ไม่มีการ์ดอะไรเลยเนาะออฟแมวตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆดูได้เลยเนาะเลเวล333ผ้าคลุมก็เป็นเลเวล332นะครับ ส่วนรองเท้าเป็นเลเวล236นะครับประมาณนี้เนาะเพื่อนๆส่วนหัวผมจะใส่เป็นมาดุก3ใบเลยเนาะแต่สำหรับเพื่อนๆที่แบบเพิ่งมาเล่นตอนนี้เนี่ยผมแนะนำให้ pre-order ไม่ใช่ pre ดิไปแลกนะครับไปสะสมเหรียญเงินแล้วก็แลกการ์ดนะครับผมแลกการ์ดมันดีกว่ามาดุกด้วยนะการ์ดส่วนหัวน่าจะชื่อเบนิมารุอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมขออภัยนะครับผม ไปแลกการ์ดใบนั้นมาใช้แทนมาดุกได้เลยเนาะเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามา test กันเลยนะครับผมผมจะ test ทั้งหมดเป็น3เซตนะครับเพื่อนๆตัวที่ผมจะ test เนี่ยเป็นตัวหุ่นฟางนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นธนูเงินด้วยเนาะโอเค ผมจะ test ทั้งหมด3รอบนะครับผม3รอบเนาะ3รอบเดี๋ยวมาดูกันว่าผลเป็นยังไง รอบแรกเนี่ยรอบ1ถึง3เนี่ยเดี๋ยวผมจะ test โดยการใช้การ์ดมารินสเฟียนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยอีก3รอบหลังเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นการ์ดนี้แล้วก็ถอดมารินสเฟียออกเนาะแบบไหนมันจะโอเคมากกว่านะครับอ่ะมา test กัน test อยู่ที่1นาทีนะครับเท่ากันทั้งหมด6รอบนะ โอเคอยู่ที่ ประมาณเราดู damage ที่1นาทีนะครับ 162K นะเมื่อกี้ 162K นะครับโอเคหยุดก่อน 162K เดี๋ยวจดไว้ รอบที่2นะครับรอบที่2เผื่อ damage แกว่งที่ผม test หลายรอบเนี่ยเผื่อ damage มันแกว่งนะครับผม อยู่ที่เนี่ย damage มันแกว่งนะครับ 170K นะเนี่ย162ไป170เลยอะ damage มันแกว่งมากนะครับคือที่มันแกว่งอะไม่ใช่แกว่งเพราะอะไรนะแกว่งเพราะตัวผมเองนี่แหละเพราะค่า critical rate เนี่ยมันน้อยเกินไปนะจริงๆมันต้องดันค่า crit rate มันสูงกว่านี้อีกนะครับ รอบที่2 170K เนาะโอเคมาอีกรอบหนึ่ง เพื่อความชัวร์ อีกรอบหนึ่งนะครับผม Damage อยู่ที่167นะครับผม 167K เนาะโอเคปะ 167K รอบที่3นะครับ 167K โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนการ์ดกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนการ์ดกันก่อนเดี๋ยวมา test กัน ไปถอดการ์ดมารินสเฟียร์ออกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมา test การ์ดซูนะนะครับผมหรือว่า ATK 8% นะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมถอดการ์ดมารินสเฟียร์เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ใส่เป็นการ์ดซูนะเรียบร้อยนะครับผมการ์ดซูนะเนาะที่ PATK 8% เดี๋ยวมาลอง test damage กันดูว่าต่างกับใส่การ์ดมารินสเฟียร์มากน้อยแค่ไหนนะครับใส่ใช้แทนกันได้หรือเปล่านะไปลองกัน165K นะครับประมาณนั้น 165K เนาะ การ์ดซูนะ ATK 8% ใช่ใช่จำนวนคลิกออกไม่เท่ากันใช่ครับผมว่าน่าจะ test แบบนู้นน่าจะโอเคกว่าไหนไหนก็ test แล้วเมื่อกี้ไหนๆก็ test แล้ว 165K เนาะ เพราะว่ามันแกว่งมันแกว่งมันแกว่ง ไหนๆก็อัดคลิปไปแล้วอัดไปเลยนะ 165K นะครับอันนี้ รอบแรกนะผมของซูน่าเนี่ยได้ 165K นะ โอเคเดี๋ยวมาดูรอบที่2กันนะครับ โอเค 165K เท่ากันนะครับ 165K รอบที่2ได้ 165K โอเค มารอบสุดท้ายนะครับ อ่ะ1นาที165เอ้ยทำไมมันนิ่งจังอ่ะ เฮ้ยทำไมนิ่งแปลกๆ 165K นะครับผมประมาณนั้น โอเค โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมมาดูอันนี้ก่อน มาดูความแรงก่อนนะครับ ความแรงคือ 50884 ลบกับ 50388 50388 โหแรงต่างกัน400 496 ต่างกัน500เองอ่ะ496 damage อ่ะ โอ้โห โคตรน้อย อ่ะ โอเคครับผม สรุปแล้วนะ สรุปแล้ว คือถ้าเกิดเทียบ DPS แล้วแต่ว่า DPS ผมยังไม่นิ่งนะครับ เพราะว่าค่า critical ผมแค่82เนาะเพื่อนๆ คือถ้าเกิดติด cri เยอะมันก็จะ DPS จะสูงเห็นไหมใส่มารีนสเฟียร์ damage จะอยู่ที่ 112 170 167 ประมาณนี้ ใส่ซูนะเนี่ยอยู่ที่ 165K เท่ากันหมดเลยเนาะ อันนี้คือน่าจะบังเอิญพอดี แต่ว่าเมื่อกี้ผมไปดูย้อนหลังมาแล้วนะครับผมดูย้อนหลังมาแล้วสรุปแล้วว่าคือใส่การ์ดซูนะเนี่ยคือ damage จะเบากว่ามารินสเฟียเนาะดูจากค่า max นะครับผมค่า max cri ของผมนะ การ์ดมารินสเฟียเนี่ย max cri จะอยู่ที่ max cri มารินนะครับ max cri มารินจะอยู่ที่50884เนาะไปดู stream ย้อนหลังนะไปดูย้อนหลังมาแล้ว50884นะครับ ส่วนการ์ดซูนะนี่คือ50338คือต่างกันแค่497นะครับผมต่างกันน้อยมากๆเนาะนี่ อ่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้ นี่50388เนาะค่า max cri ของผมนี่50388เดี๋ยวเรามาดูใส่2ใบกันนะครับผมว่าพุ่งไปถึงเท่าไหร่นะครับ ใส่2ใบก็คือเพิ่มมารีนไปเนาะ เพิ่มมารีนไปโอเค52651นะครับผม52651เนาะ52651ก็ใบหนึ่งเพิ่มประมาณ 2,000 damage นะครับ ใบหนึ่งเพิ่มประมาณ 2,000 ประมาณนั้นนะครับ นี่ความคิดผมนะ damage ต่างกันแค่500อ่ะ จากมารีนสเฟียร์ใบละ 500,000 การ์ดซูน่าเนี่ยผมตีไว้ให้สักใบละ 200,000อ่ะน่าจะใบละประมาณ2 ถึง 3 แสนนะครับประมาณนี้ซึ่งมันถูกกว่าเกือบครึ่งหนึ่งถูกกว่าเท่าตัวเนี่ยผมมองว่าใช้การ์ดซูนะเนี่ยใช้แทนได้เลยนะครับความคิดผมนะ แต่สำหรับเพื่อนๆเนี่ยลอง test damage กับตัวเพื่อนๆดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับผมเนี่ยคือมันใช้แทนกันได้นะถ้าต่างกันแค่500มันไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะผมรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนายไข่นุ้ยด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับผม